นี่ไม่ใช่เกมยิงใครมันเป็นเกมเก็บของเว้ย
เออเกมเกมช้อปปิ้งครับเกมเนี้ย
สู้หนูไม่ได้
เฮ้ย
ขาดสองเปิดแอร์
ขาดสองเปิดแอร์เขามีแต่ขาดสองเปิดไมค์ คุณจะไปบอกเขาทำไม
<laughs>
เขาเปิด
คือหนูงงมากเลยว่าหนูพิมพ์ไปอย่างนั้นได้ไง
เปิดห้องเลยป่ะเพื่อน เอาถ้าเพื่อนเพียงบังคับสองเปิดห้องนี่น่าจะมีคนเข้ามาเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหไอ้พวกเปิดห้องไม่ว่าเปิดขาดสองออกเข้า
หาเลย
ห้องให้ด้วย
เออ
เฮ้ยชนโอ้โห
สักพัก
ตรงไหนก็ได้แล้วถ้าเพื่อน
ตรงไหนก็ได้ครับที่มีปืนนะครับ
เป็นเกมบ้านจริง
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ
เนี่ยข้างล่างนี้เลยอย่างนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยโห โคตรด่วนเลยอะโคตรใจห้าวเลยอะ
ใจมันได้ครับพี่
ดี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  ใจเราล้านบ้านเธอแค่ปากซอย
เออ
เอ้ยไม่มีคนไว้
ไม่มีคนนะไม่
สักพักลงปลืบมา
ไม่มีคนสักพักบอทบอทน็อกก็ไม่เอานะ
ไข่กระบุมมันยับไก่อะ
สักพักบอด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 
บะหูอะ
บอทขอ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 สักพักปุ๊บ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 น็อก
น็อก น็อกจ้า
เจอด้วย
ก็ไม่เอานะอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยมีลงมีลงมีลง
เฮ้ยมีคนเพิ่งลง โอ้ my god
ใครเพิ่งลงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางผมแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้ว
ยิงมันยิงมันเพื่อนยิงมัน
ตายซะตายซะเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมึงจะมาอะไรกันนักหนา
ไปแป๊บนึงแปดสิบเมตรแปดสิบเมตรเพื่อน
บอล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 
โอ้โห
อ๋อ
ฉลองด้วยการยิง flare ไปเลยนี่แน
เออนอกว่งด้วย
รถถังลุงตู่อะ รถ
เออเอารถถังแม่งเลย โมโห
โหดอะไรขนาดเนี้ย
ไม่เอาด้วยปงปืนจะเอารถถัง
<laughs>
เฮ้ยหนูอยากได้เรือดำน้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินนี่เพื่อน stream อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินใจเย็นให้
เอารถถังแม่งเลย
รถถังยอมเพราะว่าเรือดำน้ำนี่ก็ไม่เอานะ
นี่ถ้าผมบอก
เออเรียนหนูพับจอไปดูเลย
ถ้าผมบอกว่าออกไปออกไปนี่คือผมไม่ได้ไล่ใครนะผมไล่น้องผม
อ๋อโอเค
<laughs>
อ๋อ
ผมบอกว่าออกไปออกไปนี่คือไม่ได้ไล่ใครผมไล่ไล่ ไล่เบอร์สองออกไป
อ่า เดี๋ยวออกไปไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ยนะ
ออกไป <laughs> ไม่ออกไปไม่ต้อง
เออถ้าเราด่าแบบหยาบคายนี่คือเราก็ด่าพี่เขาเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
เฮ้ยผมมีข่าว
ผมผมผมไม่เกี่ยวนะผมมาคนละที่นะผมไม่ได้อยู่คนเดียวกัน
<laughs>
<laughs>
เอารถมาเร็วๆลุงเอ้ยไม่ใช่ ขอลุ ลุงสมศักดิ์อยู่ข้างบ้านลุงสมศักดิ์
อ๋อ อ๋อลุงสมศักดิ์นะอ่าลุงลุงที่แบบว่าเขาชอบมาทุกวันนั่นน่ะ
ลุงสมศักดิ์ วันศุกร์อะ
<laughs>
วันวันศุกร์
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขา
เฮ้ย
ไม่มีงานหรอกไง
เขาเปลี่ยนแล้ว
มึงเอารถไอ้กูเอารถถังลุงตู่มา
อ่าลุงลุงไหนนะ
ลุงตู่
อ๋อลุงตู้ลุงตู้
เฮ้ยมันเผลอวะ
อ่า เฮ้ยเห็น flare ปะ
ไม่เจ็บวะ เอามันไปนู่นเหรอ
พี่ยิง flare เวอร์อะไรไกลขนาดนั้น
แต่แม่
<laughs>
<laughs> นี่เดี๋ยวดูดิฟดิฟออกโอ้โห
คือพี่คือมีความสามารถพิเศษมากนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาคันนู้นดีกว่า
เฮ้ย เออไปรับเพื่อน
ลุงเดี๋ยวนี้รู้เรื่องรู้เรื่อง
เฮ้ยโอ้โหบอกเลย step การขับรถนี่ผมไม่เป็นสองรองใคร
เออ
เนี่ยบอกบอกแล้วลดราคาแค่สามสี่แสนจะไปสู้อะไรสามสี่หมื่นล้านนั่งได้สบายตูด
ตีลังกาทุกคัน เออนะ
แล้วแล้วก็ผมจุดก็ผมยิงเอารถสามสี่หมื่นล้านมามันไม่ลงเนี่ยงงมากเลย
<laughs>
ผมกลับแบบไปอย่างปลอดภัยเอื่อยๆหน่อยแต่ปลอดภัย
เออไม่ต้องตอบโต้นะแบบว่าเน้นแชมป์นะเออ
อืมเน้นแชมป์ อ้าว
มีคนมา ข้างหนูอะ
ฉัน
บอดเหรอ
ก่อน
บอดสักพักแม่งลากลากร้อยนัดมาหมดเลย ไอ้ พวกฟอร์มบอลแม่งฟอร์มเนียนจริงยอมรับ
เออชอบฟอร์มบอทนะ
พวกผมก็เคยอยู่นะมันอยู่
เฮ้ยคนหลังอ่ะง้างง้างระเบิดค้างไว้เลยเดี๋ยวผมตามไปชุบมันไส้มันเนี่ยง้างระเบิดค้างไว้เลย แบบพีชีพคู่เลย
มีเพื่อนเพื่อนมีคูณแปดว่าถ้ามีคูณแปดว่าจะซ้ำอีกลูก
<laughs> โอ้โหถ้ามีคุณแปดจะซ้ำอีกลูก โหดร้ายจังเลย
อื้อหือ ใจคอคุณทำด้วยอะไรครับ
ตีเราแบบไม่เน้นยิงนะเน้นปั่นกันอย่างเดียว
ไม่ยิงไม่ยิงก็ผมไม่ได้ไงหาในห้องแชทใช่ไหมเปิดไมค์เฮฮาอ๋ออันนี้วิวิมาจากวิ
อ่า
เปิดไมค์เฮฮาไม่ใช่ขับรถฟาร์ม
เออขับรถฟาร์ม
นี่ไม่ใช่เกมยิงใครมันเป็น
เออเกมเกมช้
ใช่
เกมเก็บของเว้ย
อปปิ้งครับเกมเนี้ย
สู้หนูไม่ได้
เฮ้ย
ขาดสองเพื่อนแอร์
ใครใครมียางรถให้เปลี่ยนบ้างวะแม่งรถยางไม่ดีเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้ my god
ยางแตกเหรอ
อะไรครับเนี่ย
เนี่ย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 
โอ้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 
เดี๋ยวนี้เขาไม่แบบไม่เน้นขาดสองเฮฮาแล้วพี่
รถ รถตกยางมันไม่มีอะรถตกยางมันลื่น
ตอนนี้ขาดสองเปิดแอร์ครับ
แต่เราไปอยู่ ขาดสองเปิดแอร์เขามีแต่ขาดสองเปิดใหม่ มึงจะไปบอกเขาทำไม
<laughs>
เขาเปิด
คือหนูงงมากเลยว่าหนูพิมพ์ไปอย่างนั้นได้ไง
เปิดห้องเลยป่ะเพื่อน
มึงดูมึงดูภาพดูภาพ
เอาถ้าเพื่อนเพียงบังคับสองเปิดห้องนี่น่าจะมีคนเข้ามาเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหไอ้พวกเปิดห้องไว้ว่าเปิดขาดสองออกเข้า
<laughs> ฮาเนี่ย
ห้องให้ด้วย
เออ
เฮ้ยชนโอ้โห
สักพัก
แบบมาดู Netflix ห้องเราเปล่าเพื่อนอะไรเงี้ย
แบบเพื่อนมันแคปเต็มเลย
ชวนมาดูนี่ใช่ว่าเราจะจ่ายให้เขานะเขาจ่ายให้เรา
อื้อหือ เอาไป
เล่นนี่ก่อน
ตาหน้าพี่ลองไปพิมพ์มาดิ ขาดสองเปิดห้อง
ยังยัง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยวิมีคนหมู่บ้านนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อน
วิ่งยิ้มเลยนะมึง วิ่งยิ้มเลย ฮัลโหล
ไอ้เชื่อรู้ได้ไงว่ามันยิ้มไอ้สัตว์
ไม่โดนสักนัดเลยฮัลโหล
<laughs> มันเห็นหน้าด้วยว่ะเออโคตรเฟี้ยวเลย
หนูไม่มีสโคปอ่ะ
รู้ได้ไงว่าแม่งยิ้มอยู่
คุณคุณ คุณแปดนะ คุณแปดนะคุณแปดมันไกล
อ๋อแบบว่าทะลุยันนอกเกมนะ
ยิ้มเหรอ
รู้ยันนอกเกมนะว่ายิ้มอยู่อะ
ชาร์จได้ปะล่ะ
ไอ้นี่ก็
ตามหลักสูตรแล้วเรายิง
หนูต้องการของ
เรายิงเสร็จเราต้องหิว
ใช
แล้วเราก็จะตาย
ตามหลักสุด่นะ เบอร์สี่ไปเปล่าเพื่อน
ตามหลักสูตร
ปะปะ
นั่นไงไอ้เฮียจะตายเพราะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
รถมารถมา พี่ว่ารถมา
โอ๊ยโอ๊ย มีเล่นตรงนั้นได้ปะ ยิงได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกระสุนปืนมึงนี่มีหมดไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โห ยิงหน้าไม่พักเลย
มุมนี้ไม่สวยเลยว่ะพี่
เขานี้ เขานี้เขานี้
กระสุนแบบไม่ต้อง reload อ่ะ
เออ
มีเป็นแสนนัดอ่ะ ข้างหน้าเราอะเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
ใช่ นี่
ร้อนยังไงก็พอ ใส่เลยก็ได้มั้งมันตัวเดียวนะ
มันจะออกขวามาไหมเนี่ย
ไปอยู่บนเขา เห็นหัวเราแล้ว
ไปเอามันไป อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
หนูกำลังวิ่งนะ
ไอตัวขับรถอะที่ขับรถ ที่ไหนจ้าหนู หนูมาให้น้าดูหน่อยสิ
เออหนูมาให้น้าดูหน่อย เดี๋ยวน้าพาไปเลี้ยงหนมอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวนะให้
อุ้ย
นี่โอ้ยนี่ไงไอ้หนู
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะน่ะ
ไอ้หนูอยู่หน้าผมเนี่ย
น้าไหมล่ะ ไม่วิ่งยาวไม่วิ่งยาวรอแป๊บ
ไอ้หนูเดี๋ยวน้าโดดลงไปยิง นี่น้าโดดลงไปยิงให้ดู
เออ ผมเนี่ยตัวเปิด
เอ้ ย
ผมจะเปิดให้ เปิดตำแหน่งให้ไง
โหดีแล้ว ว้าวจะกบ
โดมินิก
โดมินิกก็แพ้อะบอกเลย
ไปวะ
เอาดิเอาดิวะ
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวเพื่อนไม่ต้องหิว
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
เร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเร็วดิเฮ้ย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 
โอ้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 
แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยล้อแตกล้อแตก
เมียว
โอ้โหไอ้
ล้อแตกไอ้เหี้ยล้อแตก เหี้ยล้อแตก
แล้วถ้ามันโดนตัวเองทำไง
ไอ้สัตว์ไข่แม่ง
โอ้ยเหี้ยเคาะ เฮ้ยถอยมาห่างๆรถหน่อย
ไปแล้วไปแล้วตัวใครตัวมันเด้อ
เนี่ยกูจะได้ใช้สโมก
ไอ้ที่ขับรถมาก่อนหน้าเราแน่เลย
สโมกหก สโมกหก
เออกูอย่ายิงกูอย่ายิง
ลูกที่มีให้ให้คุ้มหน่อย
เออไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์อยากให้กูได้ลุกนะ
ยอดเลยบนยอดเลย
โอ้โห
อุ้ยแม่นมันแม่นมันแม่นมันแม่น
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมคำนวณไปแล้วผมวิ่งมาเพื่อชุบเลยน่ะ
ไม่ได้โดนหัว นะโดนตัวน่ะเลือดไม่มี
ดีก่อนรถ
เกือบเกือบแย่
มันมันวิ่งมันวิ่งว่ะมันวิ่งว่ะ
<laughs> เกือบแย่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
หูเจ็บนั่นน่ะ
น็อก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 
น่าน่า
ดู airdrop อยู่ข้างหน้าหนูเลย
เฮ้ย มีคนมาหาผม
ไหนไหน ผมไปช่วยอยู่ผมไป ช่วยอยู่
buggy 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 ไปทางนู้น
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยพวกนู้นลงลงเขาหมดแล้ว
เฮ้ยตัว buggy โดนหัวตัว buggy โดนหัวโอ้โหเจ็บมากกระสุนหมด ใครมีเขียวเยอะไหม
มีเป็นใบเลยเพื่อน
เฮ้ยหมายถึงลูกเขียว
อะไรอ่ะ
โทษ
อ๋อไม่ใช่ใบเหลี่ยมๆดิเพื่อนเฮ้ย
โทษได้ยินเขียวๆ
โอ้ เราเราพูดแบบว่ามีเขียวเยอะไหมนี่เพื่อนนี่ก็ทางนี้อย่างเดียวเลยนะโอ้
ตกใจ
Watch out!
มันอยู่ไหนอยู่
รอบทีฝั่งนู้นก็มี
Marked a location.
เฮ้ยมีรถมาละ มีรถมาละข้างหลังเรา
ยังไม่พร้อมเลย
Watch out!
อยู่ตรงผม
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่โอ
Marked a location.
แป๊บนึง
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
นี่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 
Marked a location.
วิธี
Marked a location.
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะกด ขาด ระวังนอกวง
นะ
โดนรู้รู้จักร้อยกว่านัด
โอ้ซ้ำเลยเหรอ
อยู่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าอีกตัวหนึ่งข้างหน้าอีกตัวหนึ่งข้างหน้าเบอร์เบอร์สี่ทางซ้าย
หมดแล้วนะหมดแล้วนะตอนนี้ตายเลยนะ
หมดแล้วเหรอ
มันตายอะไรนะ
เพื่อนๆถ้าใจดีขอคุณแปด
ผมโดน
มีมีมีตรงศพนี้มี
คุณแปดในในในศพผมในศพผม
ตัวนี้มีครับ
Marked a location.
โอ้ลูกนี้น่าจะระเบิดตั้งนานแล้วนะ
โอเค
มี เอ ดับเบิลยู ด้วยนะ
วง
เมื่อเพื่อนเห็นปะบนเขา
ตรงไหนขอมา
Watch out!
อืมอืมแอบ เฮ้ยเราเราเข้าวงก่อนเดินเดี๋ยวบอกว่าอย่าเพิ่งเปิด
โอ้ไม่ทัน
เราโดนเปิดเลยดิ
ต้องต้องเสี่ยงเข้าวงแล้วเพื่อนวัดใจวัดใจ วัดใจวัดใจ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
ไม่ล่วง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  โอ้โห นี่
ไม่เหลือค่ะ
สองทางซ้ายก็มีหน้าก็มีโอ้โห